สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับ บี เจ ใน Bigo Live นะคะสำหรับวันนี้ก็อยากจะบอกทุกๆคนว่า หนทางมันช่างยาวไกลเหลือเกิน แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเช่นเคยนะคะ จะมีคนให้ของขวัญเราหรือเปล่า เอาเป็นว่าพร้อมๆกันเลยดีกว่า
I'm feeling high. High.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're my. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never.
High. I'm feeling high. High. I'm feeling high. High. I'm feeling high.
เอาเป็นว่าเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้คือได้ของขวัญเยอะมาก <laughs> ซึ่งเราไม่รู้เราไม่คิดเลยว่าแบบ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ได้ของขวัญเยอะมาก ซึ่งวันนี้ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ เราได้สำหรับวันนี้นะคะน่ารักก็ได้ของขวัญเยอะมากๆเลย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยสนับสนุนกันนะคะ และก็หวังว่าจะเป็นอย่างนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย